หนูสานบรรยงค์ค่ะ กลุ่มคมาไทยซิลค์ หมู่บ้านโคกกุง ตำบลดอนกอก อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สินค้าเป็น ผ้าไหมสีธรรมชาติและสีเคมี ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ค่ะ เฟซบุ๊กผ้าไหมนาโพบุรีรัมย์ ไลน์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า จุดเด่นสีธรรมชาติทั้งหมดและลายสร้างสรรค์ ทอผ้ามา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว ผลิตผ้าไหมมาแล้วสองรุ่น ทอผ้าเองออกแบบเองจัดจำหน่ายเอง ผ้าที่ผลิตเป็นประเภทผ้าไหม มีผ้าไหมประเภทที่ผลิตมากที่สุดคือธรรมชาติและเคมีผสมถ้าลูกค้าอยากได้ก็ใส่เคมีไปด้วย ลวดลายของผ้ามาจากภูมิปัญญากับลูกค้าสั่งด้วยภูมิปัญญาตัวเองด้วย จุดเด่นของผ้าเงางามสีไม่ตก คุณสมบัติของผ้าสีไม่ตก จุดเด่นของผ้าไหมย้อมด้วยสีธรรมชาติ แรงบันดาลใจ สืบทอดต่อมาจากคุณตาคุณยาย ประเภทชุดผ้าผ้าพื้นเป็นชุดก็มีผ้าพื้นติดหมี่ และก็หมี่หมดก็มี ออกโดยภูมิปัญญาของตัวเอง รางวัลที่ได้รับรางวัลนกยูงเออรางวัลประกวดผ้าไหมมัดหมี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผ้าไหมมัดหมี่ได้รางวัล ได้รับรางวัลนกยูงสีน้ำเงินเออลักษณะของลูกค้าเป็นชายและหญิงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีทั้งบุคคลและร้านค้า ชาวไทยและฝรั่ง ราคาเริ่มต้นที่ หกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท สินค้าขายดีช่วงปีใหม่ เฉลี่ยขายได้เดือนละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ได้รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ และรอลูกค้าเข้ามาเรียกซื้อ ได้รับการส่งเสริมจากกรมหม่อนไหม มี เฟซบุ๊ก และ ไลน์ และ ไอ จี แนวทางพัฒนาสินค้า จะให้มีลายออกแบบใหม่ๆ สีสัน จะพัฒนาไปเรื่อยๆ